โห เรามาเปิดกล่องตัวนี้กันครับ ตัวนี้ก็คือ ladybug ladybug ก็คือเต่าทองนะครับเต่าทองเปิดนี้ มีเพลงเห็นไหมครับเพลง วิ่งอย่างนี้ อันนี้ก็ชนถอยอ่ะเอาเดอะแก๊งชนถอยมาวิ่งด้วยกัน ชนถอย ผึ้งด้วย เนี่ยแก๊งชนถอยเสร็จแล้ว นี่มาแก๊ง dinosaur บ้างดีกว่า นี่ dinosaur ทั้งนั้นเลย โอ้ตัวนี้ก็ dinosaur วิ่งแข่งกันเลยมา สองตัวระหว่างสีชมพูแล้วก็ สีเหลือง ไป วิ่งเร็วมากเลย ตัวนี้ก็เป็นแก๊ง dinosaur เหมือนกัน ไทรเซราทอปส์ นี่ตัวนี้ลิงอูรังอูตัง ตีนกาด้วยนะ แล้วกับเจ้าคู่นี้ cow and buffalo เอา พังโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย